ครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดี พบกับผมรุ่งปลากัดบีบี วันนี้มาถ่าย ให้ดูครับ ผมได้ทำการเพาะ คอกนีโม่ไว้2คอกนะครับ นี่คอกนึงครับ นี่ครับลูกมันนะครับ ลูกเล็กๆนี่นะครับ เห็นแล้วก็เปล่าครับเพื่อนๆ นี่นะครับ ผมได้ทำการพักน้ำไว้ประมาณ1 ชั่วโมงนะครับ แล้วคอกนี้ก็เหมือนกันนะครับ นี่ครับพ่อปลาครับ อันนี้ลูกปลาครับเล็กๆดำๆนั่นนะครับ เป็นลูกปลานะครับ ผมก็จะมาทำการเทนะครับ ผมได้พักน้ำไว้แล้วนะครับคอกนี้ก็ผมก็ได้พักน้ำไว้แล้วนะครับ1 ชั่วโมงเหมือนกันนะครับ ผมก็จะมาทำการเทนะครับ ก่อนจะเทผมก็ได้ใส่ลูกไหลไว้ให้กับเขาแล้วนะครับ ใส่ไว้ประมาณส่วนหนึ่งนะครับ ลูกไหลก็จะอยู่ช่องนี้นะครับ ผมได้ใส่ไว้นะครับ ไว้ให้เขากินมื้อแรกนะครับ พ่อปลากับลูกปลานะครับ หลังได้ทำการเพาะไว้ประมาณ4 วันนะครับ ผมก็จะมาเอานำมาเทในอนุบาลใน บ่อกระมัง นี่นะครับ ประมาณสัก ครึ่งเดือนนะครับ ผมก็จะไป ทำการ ใส่ใน บ่อใหญ่นะครับ อันนี้อนุบาลไว้ก่อนนะครับ เพื่อให้เขา อยู่รอดนะครับ พ่อปลาเขาจะดูแลดีนะครับ อันนี้เป็น วิธีของผมนะครับ ใครจะไปนำใช้ก็ได้นะครับเพื่อนๆ วิธีนี้ก็ลูกก็จะอยู่ได้เยอะนะครับ รอดเยอะนะครับ เราก็จะทำการเทเลยนะครับ แล้วเราทำการเทเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอเปิดไฟก่อนนะครับ ผมต้องเปิดไฟนะครับ เผื่อลูกปลามันติดตรงขอบกระมังครับ ผมจะได้มองเห็นนะครับ ผมจะเทไว้อย่างนี้นะครับ เทเบาๆนะครับ เพื่อ ลูกปลาบางทีบางตัวมันยังไม่แข็งแรงเท่าไหร่ครับ เทไปแล้วครับหนึ่งบ่อครับนี่ครับพ่อปลา ผมจะซูมให้ดูนะครับ นี่นะครับพ่อปลา ลูกปลาก็อยู่ไหนไม่รู้เลยครับ หาไม่เจอเลยนะครับ อันนี้เทไปแล้วนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องผมด้วยนะครับสวัสดีครับ